สวัสดีจ้าเจอรี่
สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
อ้าววันนี้ตาเป็นอะไรเนี่ยดู
มันรู้สึกแสบแสบตาครับบางครั้งรู้สึกปวดหัวเวลาที่มองแสงไฟหรือโคมไฟ บางทีครับรู้สึกคลื่นไส้ด้วยอะครับไม่รู้เป็นอะไรครับ
เหรอพี่ว่าควรปรึกษาหมอดีกว่าไหม
อืม
ครับสวัสดีครับคุณน้ำผึ้งครับสวัสดีครับคุณเจอรี่ครับอาการของคุณเจอรี่นะครับที่บอกว่ามีอาการแสบตาและมีการปวดตาเวลาเจอแสงนะครับอาการนี้เรียกอาการ photophobia นะครับมีได้หลายสาเหตุนะครับตั้งแต่อาการที่เกิดจากภาวะตาแห้งนะครับเวลาเป็นฟิล์มน้ำตาที่อยู่บนผิวกระจกตาดำแล้วถ้ามันไม่เสถียรก็ทำให้เกิดการหักเหของแสงนะครับทำให้อาการเกิดภาวะปวดตาได้นะครับอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆเช่นเกิดจากภาวะม่านตาอักเสบนะครับเวลาเราเจอแสงรูม่านตามีการหดนะครับก็ทำให้การเกิดอาการภาวะอาการปวดตาได้เวลาเจอแสงนะครับหรืออาจจะเกิดจากภาวะความดันตาสูงก็ได้นะครับที่ทำให้เกิดเวลาเราเจอแสงแล้วก็มีการปวดตานะครับคำแนะนำนะครับคุณหมอแนะนำก็คือเราก็ควรจะหาแว่นกันแดดที่กรองแสงทำให้แสง น้อยลงนะครับหรือการใช้น้ำตาเทียมหยอดนะครับเพื่อความชุ่มชื้นแต่ถ้าหยอดหรือปฏิบัติตัวอย่างนี้แล้วยังมีอาการปวดตาเวลาเจอแสงอยู่ก็แนะนำมาพบจักษุแพทย์นะครับเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเพื่อจะได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะครับ
ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่ได้แนะนำสิ่งที่ดีๆนะคะให้กับเราในวันนี้ค่ะก็ลองทำตามที่คุณหมอแนะนำนะถ้าหากว่าไม่ดีขึ้นนะพี่ว่าเจอรี่เนี่ยจะต้องไปพบคุณหมอด้วยตัวเองแล้วล่ะ
ครับยังไงเดี๋ยวจะลองปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำก่อนนะครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ